บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 245 ค่ะซื้อครบ 5 ต้นจัดส่งให้ฟรีซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางค่าจัดส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านอีกเช่นเดิมค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราเจอกันในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันอังคารที่ 30 มกราคมนั่นเองค่ะโดยที่สวนเรานะคะจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ค่ะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะโทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เพิ่งเคยเข้ามารับชมนะคะการแบ่งปันบอนสีจากสวนเรานะคะหากลูกค้าท่านใดต้องการเช็คเครดิตนะลูกค้าสามารถไปเช็คดูความเคลื่อนไหวเช็คเครดิตแม่ค้าได้ที่หน้า Facebook ค่ะเราจะใช้ Facebook ว่าบ้านนะ บอนสีค่ะหรือจะสั่งซื้อช่องทางแชททาง Facebook ก็ได้นะคะสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยค่ะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆใน EP ที่ 245 นี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นที่รายการนี้นะคะน้องเป็นบอนกาบกับสีโทนแดงนะคะเห็นไหมโทนสีเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะวันนี้คัดสวยๆมาได้3กระถางนะคะสำหรับบอนกาบนะลูกไม้กาบต้นที่1นะคะแอมแบ่งปันที่นะคะ50 บาทนะแบ่งปันที่50 บาทค่ะคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ3กระถางด้วยกันนะคะรุ่นนี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะคะเห็นขาวๆแบบนี้นะคะน้องกัดสีโทนแดงมาแน่นอนค่ะเห็นไหมการกัดสีของเขานะคะจะไล่จากสีสะดือนะคะพื้นเขานะคะจะออกแบบว่าตอนแรกๆจะเป็นขาวแล้วก็มาเป็นชมพูนะคะถ้าเขาเริ่มสร้างหัวนะคะเซลล์สีเขาจะกลับ ขับโทนแดงออกมานะคะเป็นบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะโทนสีสวยค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าไก่แก้วมาลายทองนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 8-10 เซนนะคะเห็นต้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะรากแบบว่าเดินมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะน้องแข็งแรงแล้วค่ะลูกค้ารับไปนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง6 นิ้วได้เลยนะรากมาเยอะแบบนี้ค่ะเปลี่ยนกระถางได้กินดินใหม่นะคะฟอร์มพุ่งแป๊บเดียวค่ะวันนี้นะไก่แก้วมาลายทองนะคะแอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ3กระถางค่ะให้ในราคาที่70 บาทนะแอมขอที่70 บาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่า หนุมานเชิญธงนะคะชุดนี้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ17 เซนนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะให้ในราคาที่70 บาทนะคะสำหรับหนุมานเชิญธงนะคะน้องเป็นไม้กัดพื้นนะคะยืนพื้นสีแบบว่า เขาจะออกแรกๆเขาจะออกชมพูนะคะโตไปถ้าหัวแก่แข็งแรงนะเขาจะยืนพื้นออกแดงนะคะแล้วก็มีเม็ดแดงใหญ่ด้วยนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะแนะนำหากลูกค้าอยากได้ฟอร์มกอนะคะรับไปสัก2กระถางนะคะไปปลูกลงกระถาง8นิ้วได้เลยนะทำฟอร์มกอสวยๆเนาะนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ2กระถางค่ะแล้วก็จะมีสำรองอยู่ด้วยนะคะประมาณ3กระถางนะสั่งกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้แบ่งปันที่70 บาทอีกเช่นเดิมจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นลูกไม้กาบนะคะใช้เป็นลูกไม้กาบนะคะต้นที่3นะคะวันนี้นะแอมนำมาแบ่งปัน2กระถางนะคะเม็ดสวยนะคะน้องเป็นบอนกาบนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณ16เซนนะคะลูกไม้กาบนะคะแอมขอที่70 บาทนะคะรหัสในการสั่งซื้อนะลูกไม้กาบต้นที่3นะคะแอมแบ่งปันที่นะคะ70 บาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางด้วยกันค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหลวงปู่แหวนค่ะซึ่งรุ่นนี้นะคะโตแล้วเนาะความสูงนะคะเดี๋ยววัดให้ดูนะคะความสูงของชุดนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ17เซนนะคะน้องเป็นบอนกาบค่ะนะคะโตไปนะถ้าได้รับแดดที่เพียงพอเขาจะกัดแบบว่าสีพื้นขาวอมชมพูแล้วก็จะมีกระดูกเส้นกระดูกน้ำตาลนะคะเป็นบอนกาบทรงสวยนะคะหลวงปู่แหวนไซส์โตแบบนี้นะคะแอมมีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะสำหรับไซส์นี้นะคะแอมขอที่80 บาทนะคะวันนี้มีมาเพียงแค่2กระถางค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะน้องเป็นไม้ด่างเหลืองด่างชมพูนะคะมีชื่อว่ามณีมรกตนะคะหน้าไม้จะกัดสีประมาณนี้นะมีความด่างเหลืองไปแบบนี้นะคะต้นนี้นะ ส่วนมากนะคะหน้าไม้ชุดนี้นะคะแอมจะคัดติดด่างไปให้นะคะแต่จะด่างไม่เยอะนะนำมาจัดให้ในราคาเบาๆนะคะติดเชื้อด่างไปแบบนี้นะคะประมาณนี้นะของแต่ละต้นนะคะความสูงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ12เซนนะคะเห็นไหมคะมีเชื้อด่างนะคะแอมคัดไปให้นะ มณีมรกตนะคะชุดนี้นะคะแอมแบ่งปันที่นะคะแอมขอที่เท่าไหร่ดีนะคะหน้าไม้ด่างประมาณนี้แอมขอที่70 บาทนะคะซึ่งวันนี้นะคะจัดโปรให้เนาะมีทั้งหมด4ต้นนะคะสำหรับวันนี้มีทั้งหมด4ต้นนะคะน่าเก็บมากๆค่ะน้องเป็นไม้ใบไทยทรงใบหนาก้านใหญ่นะคะรากเดินมาแน่นๆแบบนี้แล้วนะคะน้องสามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะวันนี้มีไม้เก่ามาแบ่งปันด้วยนะคะจัดอยู่ในตับวีรชนนะคะแห่งค่ายบางระจันนะคะมีชื่อว่านายโชติค่ะนายโชตินะคะใบหนานะใบหนาก้านใหญ่นะคะสวยค่ะแล้วก็จะมีเม็ดแดงขึ้นมาด้วยนะคะอย่างเช่นนะคะต้นนี้นะจะเริ่มมีเม็ดสีแดงขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้เลยนะคะนายโชติค่ะคลิปนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางนะความสูงอยู่ที่ประมาณ16เซนนะคะวันนี้แบ่งปันที่นายโชตินะคะแอมขอที่90 บาทนะมีมาแบ่งปัน2กระถางเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อกันที่ไม้ป้ายรายการนี้นะคะน้องใบหนาก้านแข็งแรงมากๆค่ะมีชื่อว่าสีกัญจนาเจน1นะคะเขาจะมีป้ายเขียวแบบนี้นะคะโตไปสวยมากต้นนี้นะคะเลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคัดป้ายสวยๆแบบนี้มาให้ทุกกระถางเลยนะคะป้ายสวยป้ายแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางค่ะให้ในราคาที่นะคะแอมขอที่80 บาทนะคะน้องเป็นไม้ป้ายนะคะที่น่าเก็บมากๆค่ะหรือจะทำฟอร์มก่อก็สวยค่ะน้องจะใบหนาค่ะทนแดดทนฝนนะคะต้นนี้นะคะเหมาะนะคะเหมาะที่จะเลี้ยงนอกตู้ค่ะวันนี้ขอที่80 บาทมีมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางด้วยกันจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบโทนสีพาสเทลนะคะน้องมีความแบบว่านะคะเล่นลวดลายนะคะเส้นสวยเลยนะคะตัวนี้นะโทนสีเขาจะมาชัดหน่อยนะคะเขาจะขึ้นลายแบบว่าโทนสีแบบนี้นะคะอ่อนๆนะสวยน่าเก็บนะคะเขามีชื่อว่าหลักชัยนั่นเองค่ะนะคะชื่อดีนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะหลักชัยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้คัดต้นใหญ่ๆมาแบ่งปัน1กระถางก่อนค่ะนะคะไซส์นี้นะคะแอมขอที่80 บาทนะคะซึ่งวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางค่ะต่อกันที่ไม้ป้ายรายการนี้นะคะอสงไขยค่ะวันนี้เจอแบบว่าป้ายสวยๆนะคะป้าย เขียวออกโทนเข้มๆนะคะโตไปสีพื้นเขาจะกัดออกสีชมพูบานเย็นนะคะมีความป้ายเขียวนะสำหรับอสงไขยนะคะชุดนี้นะมีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะให้ในราคาที่กระถางละ90 บาทนะคะอสงไขยวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะให้ในราคาที่90 บาทจ้า กันที่บอนกาบรายการนี้นะคะมีชื่อว่าไพรีพินาศนะคะเขาจะออกโทนสี อมชมพูนะคะแล้วก็เส้นกระดูกเขาจะออกโทนเขียวนะโตไปสวยมากค่ะเขาจะค่อยๆขึ้นลายกระดูกมาชัดเจนนะคะสำหรับไพรีพินาศนะคะชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ14 เส้นนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง8 นิ้วได้แล้วนะวันนี้มีมาแบ่งปัน1กระถางนะคะสำหรับไพรีพินาศไซส์ใหญ่นี้นะคะแอมขอที่130 บาทกระถางนี้ขอแค่130 บาทพอค่ะมีมาแบ่งปัน1กระถางค่ะต่อกันที่บอนกาบรายการนี้นะคะมีชื่อว่านะคะ เทพนาคาค่ะสำหรับเทพนาคานะคะวันนี้นะคะคัดลายแบบว่าสวยๆมาให้เลยนะมีมาแค่กระถางเดียวนะคะน้องอยู่ในไซส์ขนาดกระถาง4 นิ้วนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ17 เซนนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง8 นิ้วได้แล้วค่ะลวดลายมาสวยมากๆค่ะน้องจะออกโทนสีแบบว่าออกโทนสีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีการไล่โทนสีนะสีครีมนะคะอ่อนๆแบบนี้นะคะสวยมากนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะสำหรับนะคะพญานาคราชค่ะกระถางนี้นะคะแอมแบ่งปันที่ขอที่150 บาทนะคะลายสวยมากนะคะบอกเลยนะเดี๋ยวจะหมุนฟอร์มให้ดูนะคะน้องน่าเก็บมากค่ะกระถางนี้นะคะซึ่งคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางเท่านั้นนะคะที่150 บาทค่ะ มาต่อกันที่บอนกาบรายการนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าครุฑค่ะ น้องเป็นบอนกาบนะคะต้นนี้นะ เห็นไหมคะกาบเขาจะได้โทนสีเขียวนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะหยิบมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางนะคะสำหรับบอนกาบที่มีชื่อครุฑกระถางนี้นะคะแอมขอที่150 บาทนะคะ150 บาทค่ะ แอบพ่อบ้านมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวถ้าพ่อบ้านเห็นคลิปนี้อาจจะโดนเก็บก็ได้นะคะ รีบนะรีบนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 13 เซนนะคะบอนสีกาบต้นนี้ย้ำอีกรอบค่ะ มีชื่อว่าครุฑนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ แล้วก็เสน่ห์ของเขานะคะ ดูตรงกาบนะ จะไล่โทนสีแดงสีเขียวสลับกันนะคะ สวยค่ะ เป็นไม้กาบโชว์กระดูกสวยมากๆจ้า มาต่อกันที่บอนกาบกัดสีต้นนี้บ้าง มีชื่อว่าพญามุจรินค่ะสำหรับพญามุจรินนะคะค่ะคัดแบบว่าขึ้นกัดสีมาแล้วนะคะ น้องจะกัดสีแดงนะคะโทนนี้นะ เริ่มต้นจากสีเขียวเขาจะกัดสีแดงนะคะ แต่ถ้าเขาแก่สุดเขาจะออกแบบว่าออกโทนชมพูม่วงนะคะ ต้นนี้นะต้นนี้นะคะ จะกัดออกแดงแรกๆ พอโตไปนะคะ สุดแล้วเขาจะกัดสีชมพูอมม่วงนะคะต้นนี้นะ
พญามุจริน
ชุดนี้ความสูงขอเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะคะแอมมีมาแบ่ง 2 กระถางนะขอที่ 150 บาทนะคะ กระถางแรกความสูงอยู่ที่ประมาณ 23 เซนนะคะ ส่วนกระถางที่ 2 ความสูงก็อยู่ที่ประมาณระดับ 21 เซนนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะไซส์ใหญ่แล้วค่ะ สามารถย้ายขึ้น 8 ได้แล้วนะ วันนี้ขอที่ 150 บาทนะจ๊ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นของเขานะคะต้นนี้นะ เทพสายรุ้งต้นนี้ด่างสวยค่ะ เขาจะเป็นโทนด่างเข้มนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เทพสายรุ้งกระถางนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ 21 เซนนะคะ 21 เซนนะจ๊ะ แอมแบ่งปันที่นะคะ ขอที่ 120 บาทนะคะ เทพสายรุ้งกระถางนี้นะคะ หน้าสวยๆกัดส้มนะคะ ขอที่ 120 บาทคลิปนี้นะคะ มีมาแบ่งปัน 1 กระถางค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ จะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะคะ ยืนพื้นสีเขียวนะคะ มีความด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้นะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอมหยิบมาแบ่งปัน 2 กระถางนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ กระถางที่1นะคะลวดลายมาประมาณนี้นะคะ สวยนะเป็นเทพสายรุ้งแผงค่ะนะคะ ลายแบบนี้นะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันให้ในราคาที่ลายนี้แอมขอที่ 150 บาทนะคะน่าเก็บนะ ไม่ค่อยมีออกมาแบ่งเท่าไหร่นะ คือแบบว่าลายสวยมากๆ อันนี้จะเป็นกระถางที่2นะคะ ลายสวยค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เพราะว่าพื้นสีเขาอะจะเป็นโทนเขียวนะคะ แล้วก็มีความด่างเหลืองแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ด่างเหลืองอ่อนแอนะคะ เขาเป็นด่างเหลืองที่แข็งแรงนะคะ เป็นบอนกาบที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ชุดนี้นะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ 17 เซนค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้แล้วเนาะ ย้ำกันอีกรอบค่ะ เทพสายรุ้งแพงนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปัน 2 กระถางค่ะ ให้ในราคาที่กระถางละ 150 บาทจ้าสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มก่อนนะคะ1กระถางได้ไป2ต้นแบบนี้นะคะวันนี้จัดโปรพิเศษเลยนะให้ไป1กระถางมี2ต้นนะคะเศรษฐีพันล้านแล้วก็ต้นนี้แอมจำชื่อไม่ได้นะคะวันนี้แบ่งปันที่100 บาทนะคะ100 บาทค่ะนะคะได้ฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะลายด่างมาสวยมากนะคะแอมขออนุญาตเลือกให้นะคะซึ่งวันนี้นะคะนำมาจัดโปรให้2กระถางนะคะในราคาที่100 บาทจ้า ต่อกันที่ไม้ป้ายต้นนี้นะคะขายดีมากๆค่ะน้องมีชื่อว่าซับเจริญนะคะซับเจริญชุดนี้นะคะต้นใหญ่นะคะฟอร์มล้นกระถาง4นิ้วเลยนะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะคะไซส์นี้นะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยให้เทียบจากมือแอมนะคะไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะวันนี้มีมาแบ่งปัน3กระถางค่ะให้ในราคาที่กระถางละ100บาทนะกระถางละ100บาทนะคะเป็นไซส์ใหญ่นะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้นะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะไซส์ใหญ่ๆนะคะล้นกระถาง4นิ้วป้ายแดงฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้แบ่งปันที่100 บาทจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่านางวิชุดานะคะกัดสีมาสวยแล้วค่ะความสูงนะคะสูงเป็นฟุตค่ะลูกค้าจ๋ากระถางนี้นะคะอยู่ในไซส์ขนาดกระถาง4นิ้วนะคะน้องเป็นไม้ฟอร์มก่อนนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้ไป1ต้นใหญ่แล้วก็อีก2ต้นเล็กนะคะสำหรับกอนี้นะคะแอมแบ่งปันที่100 บาทนะนางวิชุวานะคะกระถางนี้แบ่งที่100 บาทซึ่งคลิปนี้นะคะมีมาแค่กระถางเดียวนะจ๊ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เปรอะค่ะนะคะวันนี้นะคัดหน้าแจ่มๆสวยๆมาให้ชมกันเลยนะคะน้องเป็นลูกไม้โทนเปรอะนะด่างเปรอะที่สวยมากค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนนะคะต้นนี้นะสวยน่าเก็บค่ะวันนี้แบ่งปันที่100 บาทนะรหัสในการสั่งซื้อนะคะลูกไม้เปรอะค่ะวันนี้มีมาแบ่งปัน2กระถางนะคะคัดลายหน้าแบบว่าชัดๆเข้มๆมาให้ชมกันเลยนะน้องน่าเก็บค่ะนะคะน่าเก็บมากๆค่ะใครยังไม่มีนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะเป็นลูกไม้โทนสีสวยนะจ๊ะวันนี้แบ่งปันที่100 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องเป็นลูกไม้ค่ะจะมีความป้ายด้วยนะคะป้ายสีแบบว่าออกป้ายแดงนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะเป็นไม้ใบไทยกระดูกเขียวนะคะเป็นลูกไม้นะแอมจะนำไปตั้งชื่อนะคะต้นนี้นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับลูกไม้นะคะแอมใช้เป็นลูกไม้ต้นที่2นะคะต้นนี้นะได้รางวัลขวัญใจอาจารย์ปอจากจังหวัดสงขลามาด้วยนะคะนี่เลยนะคะน้องสวยค่ะฟอร์มใบดกใบหนานะคะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันทั้งหมด4กระถางนะคะแบ่งให้ในราคาที่100 บาทนะคะแอมขอที่100 บาทค่ะไซส์นี้นะคะลูกค้าไป up size ขึ้นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะคัดแบบว่าป้ายแดงมาให้แบบนี้นะคะเขาจะมีความกระจายเรื่องโทนสีสวยนะคะนี่เลยนะอันนี้ป้ายใหม่มากนะคะต้นนี้ใหญ่หน่อยนะคะเขาจะคัดโทนมาแบบนี้นะคะโทนสีสวยน่าเก็บนะคะฝากไว้ด้วยนะลูกไม้นะคะต้นที่2ค่ะวันนี้แบ่งปันที่100 บาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะต้นนี้เป็นไม้ด่างมีชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะลายด่างสวยฮับๆมาเลยนะคะความสูงของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะ13เซนนะ ซึ่งนะคะวันนี้แอมหยิบมาแบ่งปัน1กระถางค่ะเขาเหลือ1กระถางนะคะหน้าสวยเลยนะใบใหม่มากก็ด่างสวยนะคะต้นนี้นะด่างสวยแบบนี้น่าเก็บค่ะเขาจะมีความด่างเข้มๆนะคะสามารถปรับสภาพเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะวันนี้น้ำเมืองนนท์มีมาแบ่ง1กระถางนะให้ในราคาที่100 บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลายใบนะคะต้นน้องสูงใหญ่จริงๆค่ะไม่รู้ว่าจะถ่ายแนวไหนดีนะคะถึงจะให้เห็นต้นของเขานะคะเห็นไหมสูงเป็นฟุตค่ะกระถางนี้นะคะพรเจ้าสัวนะลายสวยๆด่างเหลืองแบบนี้นะคะด่างดีนะแอมมีมาแบ่งปัน1กระถางเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะพรเจ้าสัวตกกระถางนี้นะคะแอมขอที่180 บาทนะคะลายสวยๆลายเทพๆแบบนี้นะคะขอที่180 บาทซึ่งวันนี้นะคะมีมาแบ่งปันเพียงแค่1กระถางจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 245 นะคะจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ 5 ต้นจัดส่งให้ฟรีซื้อเพียงแค่ 1-4 กระถางค่าจัดส่งแบบเหมาๆ50 บาททุกบ้านอีกเช่นเดิมค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะนั่นคือวันอังคารที่30มกราคมนะคะเราแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้เช่นเดิมค่ะและช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะโทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะเอาละค่ะท้ายคลิปนี้นะคะแอมอยากจะให้ลูกค้าทุกบ้านนะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ